นะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมในการในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็เข้ามาภายในวัดกันก่อนนะครับในวัดนี้ก็จัดจุดเซลฟี่นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอินจากทางสำนักงานเขตพระโขนงนะครับก็ได้จุด
ดอกใหม่
ใช้จุดบริการบริเวณด้านหน้า
ดอกใหม่ จะซื้อใหม่แน่
ของ พื้นที่กิจกรรมลอยกระทงนะครับ
ซื้อใหม่เนี่ย
ตอนนี้ไม่ทราบว่า พบเด็กพบเด็กพลัดหลงหรือยังครับถ้าพบแล้วช่วยแจ้งกองประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับจะเป็นขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามานำโทรศัพท์ก็ดีนะครับทำการติดต่อไปนะครับ
อธิษฐานอธิษฐานยังอยู่วะนี่ฮะ
เนี่ยก็
อธิษฐานอธิษฐานยังอยู่วะนี่
ก็ขอให้
ฮะ
สังเกตกันด้วย
อธิษฐานยังอยู่วะนี่
อธิษฐานตอนไปอธิษฐานตอนไป
นะครับว่า เกิดมี
วะ
อธิษฐานตอนไปครับ
การพลัดหลงกับ
วะเอ
โอ้
บุตร
อ
คนหลายคนหลายมานี่
หลานนะครับ
เสียงดัง
บุตรหลานของท่าน
บอกมันต้องบอกเสียงดังแน่นอนคนมันหลายครับ
ก็ อยู่ในวัยเยาว์นะครับอยู่ในวัยเยาว์
แม่เดี๋ยว ลอยกระทงลอยกระทงมาเลย
ลอยกระทงลอยกระทงคู่กับบ่มีมานี่
ก็อาจจะโต้ตอบไม่ได้
หาครัวทั้งหน้า
โอ้ย
นะครับ
หมดแล้วครับ
ซักถามพอเจอกับประชาชนที่เข้าไปซักถามหรือว่าคนแปลกหน้านะครับ ก็จะได้ดู ว่ามีเอกสารนะครับสำหรับติดต่อผู้ปกครองกรณีพลัดหลงหรือเปล่านะครับถ้ามีเอกสารนั้นนะครับทางพ่อแม่พี่น้องที่ให้การช่วยเหลือนะครับก็จะได้โทรตามท่านผู้ปกครองนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตพระโขนงนะครับท่านผอ.มาร่วมในงานครับเรียนเชิญเลยนะครับทางคณะกรรมการวัดนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านมาร่วมช่วยอำนวยการนะครับมาพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับมาทั้งสน.พระโขนงด้วยนะครับก็มาให้กำลังใจให้ความปลอดภัยนะครับมาอยู่กับพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนก็เดินเที่ยวงานกันอย่างด้วยความปลอดภัยนะครับรู้สึกว่ามีความปลอดภัย ท่านสสมาด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ช่วยนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะสวัสดีท่าน พุทธศาสนิกชนนะคะที่มาร่วมในงานลอยกระทงนะคะของวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารแห่งนี้นะคะอย่างเนืองแน่นนะคะขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับท่านที่มาถึงแล้วนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องการจอดรถวันนี้ทางวัดนะคะได้จัดเตรียมที่จอดรถไว้อย่างกว้างขวางนะคะที่บริเวณด้านหลังนะคะข้างโรงเรียนวัดวชิรธรรมสาธิตโรงเรียนเล็กนะคะซึ่งมีที่จอดเป็นจำนวนมากตรงนี้ต้องขอ สำหรับอาสาทุกแขนงนะคะอาสาจากกลุ่มของตำรวจบ้างนะคะอาสาจิตอาสาตลอดจนอปพรเขตพระโขนงเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจเขตพระโขนงนะคะที่มาอำนวยความสะดวกในวันนี้วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบสี่โพสีนะคะดับเพลิงเขตพระโขนงวันนี้หน่วยงานเราภาคีเครือข่ายนะคะร่วมกันกับจิตอาสาทุกแขนงนะคะร่วมกันในการที่จะอำนวยความสะดวก
นี่บรรยากาศการลอยกระทงครับ
นะคะเรื่องของความปลอดภัย
แต่ว่าเสียงดังนิดหน่อยบ่ว่าเสียงดังนิดหน่อยเสียงดังมากเลยแหละ
นะคะเรื่องของการที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมลอยกระทงนะคะสำหรับผู้ค้านะคะผู้ค้าที่อยู่ในบริเวณวัดนะคะ
นะครับ นี
ก็ขอ่ให้ช่วยกันนะคะดูแลรักษาความสะอาดซึ่งในวันนี้ฝ่ายรักษาความสะอาดของเขตพระโขนงนะคะก็มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเก็บกระทงหลังจากที่เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะตลอดจนเรื่องของขยะต่างๆดังนั้นนะคะต้องขอความกรุณาพี่น้องนะคะพุทธศาสนิกชนที่หลั่งไหลกันมาวันนี้เนืองแน่นเลยนะคะค่ะต้องขออภัยในความไม่สะดวกแล้วก็ช่วยกันค่ะในการที่จะ
นี่บรรยากาศบรรยากาศ
รักษาความสะอาดนะคะรักษาความสะอาดรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพื่อให้วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารของเรานะคะได้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะด้วยแรงจิตแรงศรัทธาในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่างๆในวันนี้มีหมู่บ้านไทยวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์นะคะให้ความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะคะก็เห็นว่าวัดวชิรธรรมสาธิตเป็นบ้านของเรานะคะที่วันนี้จัดการแสดงโดยแม่จำปานะคะคุณครูใหญ่โรงเรียนสืบสานวัฒนธรรมนะคะทางโรงเรียนวัดวชิรธรรมสาธิตที่มาช่วยนะคะวัดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะในเรื่องของดนตรีไทยตลอดจนลูกหลานๆนะคะซึ่ง มีการรักษาสืบสานวัฒนธรรมนะคะเรื่องของศิลปวัฒนธรรมวันนี้เรามีคู่นะคะทั้งวัฒนธรรมทั้งของล้านนานะคะแล้วก็ดนตรีไทยนะคะต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับพี่น้องท่านผู้ปกครองนะคะตลอดจนทางโรงเรียนสืบสานวัฒนธรรมล้านนานะคะที่ช่วยกันพดุงนะคะจรรโลงเรื่องของวัฒนธรรมไว้นะคะให้ยั่งยืนวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มาร่วมในการที่จะอำนวยความสะดวกนะคะดูแลกำกับเพื่อให้กิจกรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะขอบคุณ
ใช่เลย ไหมเลยกู
ค่ะต้องขอบคุณ ค่ะขอบคุณสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มาร่วมในการที่จะอำนวยความสะดวกในวันนี้โดยการนำของ ท่านผอ.
อธิษฐานอธิษฐานแล้วกันครับ
ณรงค์เดชพงษ์จันโทผู้อำนวยการเขตพระโนะคะท่านวรุรักษ์พลหารผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตท่าน
อธิษฐานนำกันครับ
กรณิยศเขียวสดผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตตลอดจนหัวหน้าฝ่ายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนหัวหน้าฝ่ายเทศกิจหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดนะคะก็มาร่วมในการอำนวยความสะดวกนะคะเห็นแล้วปลาบปลื้มค่ะนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีพี่เป้นะคะพี่เป้สสเป้นะคะก็มาร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมลอยกระทงนะคะสืบสานวัฒนธรรมในขณะนี้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ค่ะสำหรับพุทธศาสนิกชนนะคะพี่น้องนะคะที่มาร่วมลอยกระทงนะคะสืบสานวัฒนธรรมในวันนี้นะคะก็ขอให้ ทยอยนะคะค่อยๆวันนี้นะคะทางวัดได้จัดเรื่องของการ กระทงนะคะวันนี้มีกระทงในการที่จะจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้นะคะให้กับนักเรียนโรงเรียนสืบสานโรงเรียนวัดวชิรธรรมสาธิตตลอดจนกิจกรรมต่างๆของวัดนะคะแล้วก็สอนให้ลูกๆหลานๆเราได้คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมนะคะวันนี้มีกระทงนะคะมาร่วมโดยมีทางลูกๆนะคะตลอดจน อุบาสกอุบาสิกานะคะที่มาร่วมกันทำกระทงในวันนี้ค่ะ
เบาต่อมเบาต่อม เป็นไงเป็นไงการลอยกระทงเป็นไง
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ
เป็นไงเป็นไงการลอยกระทงเป็นไง
ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วนะคะยังขอให้ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะค่ะขอความกรุณาเรื่องของความ
เออ ยอดแล้วครับ กากอยู่
การเขตก็น่าจะมา ช่วยจัดการความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ก็ขอให้ทุกท่าน สืบสานประเพณีไทยอย่างมีความสุขและกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะพี่เป้นะคะสสเป้นะคะที่มาร่วมในเรื่องของประเพณีลอยกระทงที่ทางวัดนะคะกับทางพี่น้องชาวชุมชนพุทธศาสนิกชนร่วมกันในการที่จะจรรโลงนะคะ เรื่องของประเพณีอันดีงามเอาไว้นะคะลูกๆนะคะท่านผู้ปกครองนะคะที่นำบุตรหลานตัวเล็กๆนะคะมาร่วมในกิจกรรมนะคะก็ขอให้ช่วยกันดูแลนะคะถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะหรือพี่น้องท่านใดที่พบเห็นเด็กนะคะที่พลัดหลงกับผู้ปกครองนะคะก็ขอให้
ทางวัด นะครับรวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตอนนี้บรรดาพี่น้องประชาชนก็เข้ามา
ทีเด็ดทีเด็ด โอ้ยมาสองแต่ของครบ โอ้สุดยอดนี่ให้รีวิวแล้วนี่
ได้ได้ แน่นอนแน่นอน
เออแม่นอยู่
โอ้ใจถือยังไรเขาหรอ
แม่นอยู่
ได้แล้วแก่ แล้วแก่แล้วยังไง
อืม
อายกับน้องอายกับน้อง ถ้าไปเล่นเนี่ย นะ นะ พาไปเล่น
จะพาน้องไปไหนนี่ ฮะ จะพาน้องไปไหนนี่
ที่ไหน
แย่อยู่บ้าน จ้า
เขาขายอยู่แนวนี้
อ๋อแย่อยู่บ้าน
ไป
วดอยู่